สวัสดีครับ พีเพนะครับ พีเพจะมารีวิวนะครับ หลังจากที่พี่ทำการใช้งานจริงในปี สองพันยี่สิบหก นะครับ กับเจ้าตัว OPPO Find X เก้า Pro กับมือถือที่สเปคให้มาโคตรจัดเต็มกับราคาที่คุ้มจาก Oppo นะครับ ซึ่งพี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อตัวนี้นะครับ ที่เป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai นะครับ ตามลิงก์ที่ให้ใต้คลิปนี้ หรือที่ตะกร้าสินค้าปลอดภัยในการสั่งซื้อแน่นอนนะครับ ตอนนี้กับโปรโมชั่นล่าสุดนะครับผมลองเช็คราคาล่าสุด แล้วก็โปรโมชั่นล่าสุดนะครับผมตามลิงก์ที่ให้ใต้คลิปนี้ หรือที่ตะกร้าสินค้านะครับ ทางแอปส้มหรือแอปฟ้านะครับ ปลอดภัยในการสั่งซื้อแน่นอนนะครับ มาดูว่าตัวนี้ในการดีไซน์ของตัวเครื่องเป็นอย่างไรบ้าง ในการออกแบบแล้วก็ความสวยงามนะครับ นี่อันนี้คือด้านหลังนะครับ หลังจากพี่ทำการใช้งานมารู้สึกว่าด้านหลังของตัวเฟรม body เนี่ยทำออกมามีความแข็งแรงกับตัวเฟรมจริงนะครับผมถือว่าตัว OPPO Find X เก้า Pro ทำออกมาเป็นมือถือที่บอกว่าตัวท็อปจาก Oppo นะงั้นบอกว่าดีไซน์และความแข็งแรงถือว่าทำออกมาได้อย่าง perfect มากเลยครับ นี่อันนี้คือตัว body นะครับบริเวณด้านข้างของตัวเครื่องที่ให้เรามานะครับนี่ถือว่ามีความสวยงามจริงครับกับตัว body ผมอันนี้คือมีปุ่ม button ให้เราไว้กด เอ ไอ ก็จะมีให้เรามาหรือปุ่มด้านข้างผมนี่ซึ่งพี่ชอบมากกับตัวนี้ เช่นพี่กดค้างเพื่อเปิดไฟฉาย สามารถทำการตั้งค่าปุ่มนี้เพิ่มเติมได้ผมกับปุ่มตัว button ของตัว Oppo นะครับถือว่าให้เรามาก็ถือว่าเพียงพอนะในการใช้งานนะครับนี่ พี่ชอบในการดีไซน์มาก ความบางก็ให้มาถือว่าบางพอสมควรเลย กับความบางของตัวนี้บางเพียงนะครับผม แปดจุดสาม มิลลิเมตรเลย กับตัวน้ำหนักให้มาก็ถือว่าเบานะครับ สองร้อยยี่สิบสี่ กรัม สับพีนะ กับมือถือที่เซ็นเซอร์กล้องใหญ่ขนาดนี้ ให้มาขนาดนี้กับ body มานี้สับพีถือว่าพกพาได้สุดจริง คือตัวนี้เปรียบเสมือนกล้องหนึ่งตัวนะ เพราะว่าตัวนี้ให้มาเลนส์ถือว่ามีคุณภาพที่บอกเลยว่าจัดเต็มมาก ทำการ collab จากตัว Hasselblad นะครับ ตัวนี้ให้มากับกล้องหลักที่มีความคมชัดผม ห้าสิบ ล้าน แต่ผมตัวนี้ตัวให้มาเลนส์ ultra wide คือ ห้าสิบ ล้าน แล้วก็เลนส์ telephoto ให้มา สองร้อย ล้านพิกเซล ถือว่าสเปคกล้องให้มาโคตรจัดเต็ม กล้องหน้าให้มา ห้าสิบ ล้านผม ซึ่งพีไปใช้งานมาสเปคกล้องบอกเลยว่าสุดจริงนะครับผมตัวนี้นะครับ อันนี้คือปุ่มที่เอาไว้ในการควบคุมตัวกล้องก็มีให้เรามา เช่นพีทำการกดเข้ากล้องนะครับ นี่ก็กดผมปุ๊บเป็นชัตเตอร์ก็ได้นะครับผมหรือว่าเป็นการซูมก็ได้ เป็นปุ่มที่เอาไว้เป็นคาเมล่าในการ control ผมในการซูมก็ซูมได้นี่ มันมีความ smooth มากกับปุ่มนี้ ซึ่งพีใช้งานจริง ปุ่มนี้เขาบอกว่าใช้งานได้ work มาก คือทำออกมาได้ดูดีพอสมควรเลยนะครับ นี่ โคตรสุดอะพี่ชอบมากกับปุ่มนี้ มันมันใช้งานแล้วมันมีความ smooth ในการกดในการ touch จริงนะผม อันนี้พี่ถ่ายที่ความคมชัดผมนี้นี่ผมให้ดูเลยว่าถ่ายที่ความคมชัด สองร้อยพิกเซลโดยการใช้ตัว Hasselblad นะครับ นี่กดปุ๊บปุ๊บนี่ชัตเตอร์ก็กดแล้วก็วันผลในการใช้งาน ซึ่งเซ็นเซอร์ของกล้องบอกเลยว่าสุดจริงครับผมกับตัวนี้นะครับ นี่พี่ก็ไปสัมผัสมาตัวนี้บอกเลยว่าหน้าจอให้มา feeling touch กดมีความ smooth จริงครับ กับหน้าจอให้มาก็คือเป็นหน้าจอตัว แอล ที พี โอ หรือว่าหน้าจอ โอ แอล อี ดี นะครับ สีสันมีความจัดจ้าน สู้แสงดีมาก พกพาไปใช้งานที่บอกเลยว่าตัวนี้คือ work มาก กับหน้าจอ หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว สู้แสงให้มา สามพันหกร้อย nit รองรับตัว Dolby Vision รองรับตัว เอช ดี อาร์ เท็น Plus บอกเลยตัวนี้ให้มาจัดเต็มมาก แล้วก็หน้าจอมีความแข็งแรงทนทาน สามารถป้องกันน้ำป้องกันฝุ่นของตัว body คือ ไอ พี หกเก้า นะครับ ก็ถือว่าจัดเต็มจริงสำหรับตัว body ในการดีไซน์ผม กับหน้าจอที่มีความคมชัดจริงครับ หน้าจอสำหรับพีนะถือว่าชัดมากผมประมาณ หนึ่งจุดห้า เค กับหน้าจอนะผม ถือว่าสีสันมีความจัดจ้าน มาดูว่าเมนูในการตั้งค่าเป็นอย่างไร สามารถ support ทั้ง Wi-Fi สี่ Wi-Fi ห้า Wi-Fi หก และ Wi-Fi เจ็ด ในการ support ก็ถือว่ามีความเร็วจริงครับ แล้วก็ support เป็นตัว Bluetooth เวอร์ชันหก ให้เรามาในการ support แล้วก็ปรับแต่ง ยู ไอ Wallpaper ก็ปรับแต่งได้ง่าย มี Always On Display ให้เรามา แล้วก็มีการตั้งค่าโดยการสแกนลายนิ้วมือ นี่ผมทำกับเอฟเฟกต์ด้วย ถือว่า ยู ไอ ทำออกมาได้เยอะจริง ถือว่า OPPO Find X เก้า ตอบโจทย์จริงๆครับผม ตัวนี้ในการใช้งานนะครับ นี่ อันนี้เสียงและการสั่น มีการปรับตัว Equalizer มีตัว Holo Audio ให้เรามาในการทดสอบตัวเสียง แล้วก็ในการทำตัวเสียงผม อันนี้แบตนะ ซึ่งพีไม่ได้ชาร์จแบตมาประมาณ สาม วันแล้ว แบตโคตรอึดเลย กับแบต เจ็ดพันห้าร้อย มิลลิแอมป์พร้อมด้วยตัวนี้ตัวผมตัว Oppo Volt ให้มาในการชาร์จ ก็คือบอกเลยว่าสุดจริงครับ แปดสิบ วัตต์ fast charge คือเร็วจริงตัวนี้ในการ fast charge นะครับ ซึ่งบอกเลยว่าแบตอึดแบตทนจริง เล่นเกมถือว่าตอบสนองออกมาได้สุดยอดมาก ตัวเสียงถือว่าเสียงออกมาได้สมบูรณ์แบบจริง อันนี้คือที่พีทำการใช้งานล่าสุดคือรุ่นที่เป็นแรม สิบหก กิก บวกเพิ่มอีก สอง กิก เป็น ยี่สิบแปด กิก กับความจุ ห้าร้อยสิบสอง กิกครับผม กับ ซี พี ยู ที่มีความเร็วความแรงจริงครับ จากค่าย MediaTek คือ Dimensity เก้าห้าศูนย์ศูนย์ ซี พี ยู สถาปัตย์คือ สาม นาโนเมตร จัดการความร้อนจัดการพลังงานก็ถือว่า the best จริงครับ อันนี้เซ็นเซอร์ของตัวกล้องผมที่ให้เรามาผม อันนี้เป็นกล้องที่ collab กับตัว Hasselblad นะครับ นี่มีระบบในการซูม มีการสั่น The โอ เอส ให้เรามาผม มีการทำตัวสี มีทำ อาร์ จี บี สามมิติ ซึ่งตัวเลนส์คุณภาพบอกเลยว่าจัดเต็มจริง สามารถศึกษาเพิ่มเติมที่ทางการตั้งค่าของตัว OPPO Find X เก้า ได้ผมนี่ครับ ซึ่งบอกเลยว่าสุดยอดมาก เซ็นเซอร์ทำออกมาได้สุดจริงครับ กับตัวกล้อง แล้วก็มีตัว Pro เอ็กซ์ ดี อาร์ ให้เรามาในการทำงานด้วยกับคุณภาพของตัวเลนส์นะครับ ถือว่าสุดยอดจริงนะครับ นี่ ผมบอกเลยว่า Perfect มาก แล้วก็มี Oppo เอ ไอ ให้เรามาสามารถทำการใช้ เอ ไอ ของ Oppo ได้อย่างครบครันจริงครับ เพราะว่าเป็นรุ่นท็อป Oppo เนาะนี่ อันนี้คือการตั้งค่าต่างโคลนแอปได้แบ่งหน้าจอได้ ซึ่งพีสัมผัสมาเป็น the best ของมือถือที่มีความคุ้มค่าจริงครับ มาดูว่าตัวนี้เป็นอย่างไรบ้างกับตัวกล้องนะ ซึ่งพีก็ไปสัมผัสกับตัวกล้องมา คือตัวกล้องใช้งานง่ายมาก มีหมวดตัว Master หรือว่าหมวด Pro ในการปรับผมตัวนี้ให้เรามาเนี่ยผม ซึ่งอันนี้ดีมาก หมวด Master มีด้วยนะครับ บอกเลยว่าสุดจริง หาได้ยากนะที่ Oppo ให้หมวด Master มานะครับ แต่ OPPO Find X เก้า ให้มากับตัวท็อปตัวนี้บอกเลยว่าจัดเต็มมากเลยครับ นี่ปรับไฟล์ก็ปรับได้นะครับ มีไฟล์ให้เราในการถ่ายไฟล์ RAW Max ด้วยนะครับ ถือว่าสุดจริงนะครับโห มีการถ่าย JPEG นะครับผม เจ พี จี แบบ Max ด้วยให้เราในการถ่ายนะครับ แล้วก็มีการถ่ายวิดีโอที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี ผมนี่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรม แล้วก็ สี่ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมด้วยนะครับ โอ้ สุดมากนะผม แล้วก็มีการเปิดการสั่นช่วยในการถ่ายแล้วผมตัวนี้วิดีโอ สี่ เค หกสิบ เฟรมด้วย ถือว่าสุดมากนะครับผมนี่ครับ Ultra Wide ห้าสิบ ล้าน เลนส์ normal ห้าสิบ ล้าน tele ให้มาในการซูมถึงนะครับผม หนึ่งร้อยยี่สิบ เท่าในการซูมนะครับ ถือว่าสุดมากแล้วก็มี Hasselblad High นะครับผมไฟล์ตัวนี้ให้มาด้วยนะครับ แล้วก็มีโหมดเพิ่มเติม มีโหมดกลางคืน Panorama Video Pro นะครับ Slow Motion ครับผมมีโหมดต่างๆให้เรามาเยอะมากกับฟังก์ชันของตัวกล้อง ซึ่งพีไปสัมผัสกับตัวกล้องมาบอกเลยว่ากล้องคือ the best จริงครับ นี่อันนี้ให้ดูเลยว่าพี่ไปสัมผัสตัวกล้องมาจริงเลยว่าสีสันของรูปภาพมันมีความสวยงาม คือบอกเลยว่ากล้องเก็บ detail ของตัววัตถุออกมาดีมาก อันนี้พี่ถ่ายที่ความคมชัดดู อันนี้คือ สองร้อย ล้าน คือซูมเข้าไปได้เยอะมากเห็นถึงฝุ่นเลยนะครับ ดู โอ้แบบสุดยอดมากกับตัวกล้อง สองร้อยพิกเซลผมในการใช้งาน tele นะครับผม อันนี้คือวิดีโอที่พีไปสัมผัสมาบอกเลยว่าสุดจริงครับ คือพีชอบเสียงมากแล้วก็วิดีโอมันมีการสั่นที่มีความนิ่งของรูปภาพออกมาได้อย่าง perfect จริงครับ ภาพนิ่งมาก ใช้งานวิดีโอถือว่า the best จริงครับ กับตัว OPPO Find X เก้า Pro ในปีนี้เลยนะครับ นี่สีสันดีมาก Skin Tone White Balance ของสีถือว่าดูดีแล้วครับสีโคตรสวยอะ่ะ คือมุมมองพีนะทำออกมาได้ดีพอสมควรเลย ในการเก็บ detail ของรูปภาพนะครับ perfect มากครับผมตัวนี้นะครับ นี่อันนี้คือกล้องหน้าที่ถ่ายที่ความคมชัด ห้าสิบ ล้านได้ เก็บรายละเอียดของภาพ เก็บวัตถุ เก็บหนวดเคราของพีดู มันมีความคมชัดในการเก็บ detail จริงครับ บอกเลยว่า perfect มาก หลังจากที่พีทำการใช้งานตัวนี้มาเพื่อที่ใช้งานได้ครบครันจริงครับ ตอบสองถือว่าตอบสองได้อย่างง่ายดายมาก ซึ่งไปใช้งานมาคือเป็น the best ของมือถือที่มีความคุ้มค่าในเรื่องของตัวกล้องจริงครับ ดู กล้องโคตรสุดอะ คือกล้องดีมากครับ สีสัน white ของภาพมันมีความสวยงามจริงครับ แล้วก็เก็บ detail ของตัววัตถุออกมาได้อย่าง perfect มาก กลางคืนก็คือเก็บ detail บอกเลยว่าโคตรดี ซึ่งพีก็นำไปถ่ายในการซูมดู คือเก็บดวงอาทิตย์ อันนี้พีถ่ายด้วยจบหลังกล้องไม่มีการปรับแต่งเพิ่มเติมนะ เป็นกล้องที่บอกเลยว่าคุณภาพตัวเลนส์ทำออกมาดูหูภาพโคตรสวยอ่ะ เก็บ detail ของรูปภาพออกมาได้ work มาก มีความสวยงามในการเก็บ detail จริงครับ ซึ่งพีบอกเลยว่าบุคคลก็ถ่ายออกมา มีความ smooth จริงครับ คือเป็นมือถือที่ใช้งานได้ง่าย ฟังก์ชันก็ถือว่าครบ เล่นเกมในการปรับสูงสุดถือว่าสบายหายห่วงทุกเกม ซี พี ยู แรงจริงครับ Dimensity เก้าห้าศูนย์ศูนย์ ซี พี ยู สามนาโนเมตร เล่นเกมทุกเกมปรับสูงสุดดีมาก ใจรู้ว่าเกม Genshin Impact ปรับสูงสุดบอกเลยว่าสบายหายห่วงทุกเกมถือว่าเพียงพอมาก บอกเลยว่าเป็นมือที่ perfect มาก ลำโพงเสียงดังฟังชัด ฟังก์ชันครบทุกอย่างคือ perfect จริงกับตัว OPPO Find X เก้า Pro กับมือถือที่สเปคจัดเต็มกับราคาที่คุ้มจาก Oppo ตัวนี้ ซึ่งพีใช้งานมาในปี สองพันยี่สิบหก บอกเลยว่า perfect มาก มาดูว่าเสียงลำโพงจะเป็นยังไงบ้างในการฟังเพลงนะครับ มาดูว่าเสียงจริงจะเป็นยังไงในการเปิดสูงสุดเลยนะครับผมตัวนี้นะครับ
Go, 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 yeah, go, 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 hustle.
ถือว่าเสียงเบสเสียงกลางให้มากับพีนะ ถือว่าจัดเต็มครับ เสียงมีคุณภาพเสียงมีความกังวานออกมาได้สมบูรณ์แบบมากเป็นมือที่พีรู้สึกว่าเฮ้ยทำออกมาได้ดีมากขอบจอก็มีความบาง body มีความพรีเมียมนะครับ ซึ่งพีใช้งานมาสแกนด้วยมือก็ถือว่าสแกนได้ง่ายจริงครับกดปุ๊บนี่สแกนเลย ซึ่งพีจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อตัวนี้ที่เป็นเครื่องศูนย์ไทยประกันศูนย์ไทยนะครับ ตามลิงก์พีให้ใต้คลิปนี้หรือที่ตะกร้าสินค้านะครับ ปลอดภัยในการสั่งซื้อแน่นอนสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ